เส้นขาวประแซงได้เมื่อปลอดภัย ให้ชะลอความเร็วลง ป้ายเตือนมีสิ่งกีดขวาง ให้ชิดซ้ายหรือขวา เส้นขาวทึบ ห้ามเปลี่ยนช่องจราจร ให้ลดความเร็วลงและขับขี่อย่างระมัดระวัง ระวังถนนลื่น ให้ขับขี่ไม่เกิน 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ป้ายความสูงอุโมงค์ 4.5 เมตร จักรยานยนต์ห้ามขับลงอุโมงค์ แถบขาวสลับดำ แสดงแนวขอบทาง ขอบคุณที่กดติดตาม